สวัสดีค่ะ Frankky Diary มาแล้วนะคะ วันนี้แฟรงค์อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะจ๊ะ แฟรงค์จะพาทุกคนมาเที่ยวเนาะที่อำเภอหาดใหญ่ เพราะว่าอำเภอหาดใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นแบบอำเภอที่ใหญ่มากนะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะ และที่สำคัญคือมีสนามบินนะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยหาดใหญ่ก็เลยเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นที่นิยมอะเนาะ เป็นที่เที่ยวนิยมที่แบบคนอยากมาเที่ยวนะคะ และที่สำคัญมีของกินเยอะแล้วก็ของกินอร่อย อันนี้ที่เคยได้ยินมา เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแฟรงค์จะพาทุกคนมาเที่ยวแบบ one day trip เดี๋ยวไปดูกันว่าแฟรงค์จะพาทุกคนไปไหนได้บ้างเนาะใน1วันนี้นะคะ ไปที่เที่ยวกันเลยค่ะ go แต่ก่อนไปฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Frankky Diary ด้วยนะคะ ไปเที่ยวกันจริงๆแล้วจ้า ไปจ้า น้ำนี้นะคะแฟรงค์อยู่ร้านติ่มซำเนาะที่คนท้องที่เขาแนะนำเรามานะคะ เจ้าถิ่นแนะนำมาว่าจะต้องมากินร้านนี้นั่นก็คือชื่อร้านกุ๊กชัยติ่มซำนะทุกคนจะมี2สาขานะคะ แต่ว่า เจ้าถิ่นเขาแนะนำให้เรามากินสาขาทุ่งเสา
ครับ
เนาะทุกคนก็ search มาได้เลยนะคะกุ๊กชัยติ่มซำทุ่งเสาสาขาทุ่งเสานะคะ ที่ร้านอ่ะนอกจากติ่มซำนะจะมีบักกุเต แล้วก็จะมีเป็นพวกอาหารอย่างอื่นโจ๊กเจิ๊กเอยใดปลากระพงนึ่งซีอิ๊วปลากระพงนึ่งมะนาวคือมีเยอะมากแล้วก็ติ่มซำนะคะ มีหลากหลายแล้วก็ทุกคนสามารถไปเลือกได้เลยเนาะเดี๋ยวเราไปเลือกติ่มซำกันดีกว่านะคะ ไปดูว่ามีอะไรน่าทานบ้างไปจ้า
สมุยกับหาดใหญ่นี่น่าจะมีร่วมๆ300 โลได้
เดี๋ยวเรามาชิมกันเซปากุเต เมืองหาดใหญ่เป็นยังไงนะ แต่เขาทำมาร้อนๆเลยเนาะเดือดปุดปัดปุดปัดปุดปัดเลยน้ำอ่ะ
เป็นไงครับ
น้ำซุปดี น้ำซุปมาเหมือนมันเป็นแบบว่าน้ำตุ๋นยาจีนอ่ะอ๋ออร่อยมันสดมันคล่องคอ
ไม่จ้าแต่ผักชีหมดนะเอาผักไหม
อ๋อ
มีผักกาดหอมอย่างเดียว
เอาผักไหม ไม่เอาค่ะขอบคุณค่ะ อร่อยเลย อร่อยเลย สดชื่น ชื่นอกชื่นใจ ติ่มซำเรามาแล้วจ้าทุกคน
ระวังร้อน
ร้อนไว้ก่อน
เขานึ่งมาร้อน
ใช่ ก็คือวิธีการทานนะคะ ถ้าทุกคนมาเขาก็จะดูแหละเนาะว่ามากี่คนอะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็จะบอกเลขโต๊ะนะคะ แล้วทุกคนก็สามารถไปเลือกติ่มซำได้เลยนะจ๊ะ แล้วเขาก็ จะให้ใบเลขโต๊ะมาว่าเรานั่งโต๊ะไหนเนาะ พอเราเลือกเสร็จเอาให้เขาเดี๋ยวเขาจะเอาไปนึ่งมาให้เรานะคะ เราก็มานั่งรอที่โต๊ะได้เลย สบายๆ แล้วก็มีน้ำชา เป็นชากาทุกคนอย่างนี้ เป็นชาจีนอะชากาอย่างนี้นะคะ จะกินเย็นก็ได้ก็ขอน้ำแข็งเขาหรือจะกินเป็นร้อนเขาก็มีให้เป็นแก้วจีนอย่างนี้เลย
ๆคลาสสิก
คารวะจอกที่หนึ่งก็มีก็แล้วแต่ว่าทุกคนอยากจะกินอะไรนะคะเขามีที่ลวกให้ด้วยเนาะลวกแก้วให้ร้อนๆอ่ะเนี่ยเขามีทุกอย่างครบไป เราเริ่มทานกันเลยค่ะ และนี่คือติ่มซำที่เราสั่งมาวันนี้นะคะ มันแบบว่ามันน่ากินทุกอย่างเลยทุกคน แต่เรากลัวมันจะอิ่มเกินไปเนาะเราก็เลยสั่งที่แบบว่า น่าจะเป็นยอดฮิตฮิตฮอตขนมจีบเนี่ยเขาบอกอร่อย ขนมจีบเมื่อวานนะคะ
อืม
เจ้าสาวเขาบอกว่าพี่ถ้าพี่ไปร้านชูใจพี่ต้องสั่งขนมจีบนะ ดิฉันก็หยิบมาเลยนะคะ แล้วเขาก็มีน้ำจิ้มให้เป็นน้ำจิ้มอย่างเงี้ย เหมือนคล้ายๆน้ำส้มน่าจะเป็นน้ำส้มหวานไหม ลองก่อน น่าจะเป็นแบบหวานๆอย่างนี้นะคะเขามีให้ นี่ ชิมนิดนึง เป็นเหมือนซอสพริกหวานๆทุกคน กินกับติ่มซำนี่แหละ อร่อย นี่ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปกินก่อน ขอตัวไปทานติ่มซำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปเจอที่เที่ยวต่อไปจ้า เกลี้ยงเหมือนเดิม Frankky Diary มาก็คือต้องเกลี้ยงเหมือนเดิม อิ่มอร่อยมากนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงเนาะ ทั้งหมดนี้ที่เราสั่งเนาะ มี ติ่มซำ5เข่ง แล้วก็มีบักกุเต๋1ชาจีน อันนี้ไม่รู้เขาคิดตังค์ไหม แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะทุกคน 267 บาทเท่านั้น อิ่มอร่อย อร่อยมาก ถ้าใครมานะ ขนมจีบหมูตามที่แบบเจ้าถิ่นเขาแนะนำเลยสั่
น้ำจิ้มหมูอร่อยจริง
งเลยขนมจีบหมูสั่งมาเลยเข่ง2เข่งนะ สั่งมา อร่อย ไปเดี๋ยวเราไปที่เที่ยวที่ต่อไปกันจ้ะ ตอนนี้นะจ๊ะที่เราอยู่กันที่จุดชมวิวเขาคอหงส์นะคะ ก็ไม่ไกลมากจากในตัวเมืองเหมือนกันนะ แต่ก็จะอยู่เป็นบนภูเขา แล้วก็จะเป็นจุดชมวิวเมืองหาดใหญ่ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปปางประธานพรองค์ใหญ่นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ไปดูกัน อันนี้ถนนดีอยู่นะ ที่ขับขึ้นมาเนาะ
อ่า
ทางยังดีอยู่นะคะ มอไซค์ก็ไม่ชัน
ไม่ชันมาก
มอไซค์เอาขึ้นมาได้ รถเล็กก็ขึ้นมาได้นะจ๊ะ เราไปดูกันดีกว่า ข้างบนเขาบอกว่าเขามีหอดูดาวด้วยนะทุกคน แบบเป็นเหมือนกล้องใหญ่ๆ กล้องส่องดูดาวใหญ่ๆเลยอะมีแล้วกล้องบางตัวนี้ที่แฟงหาข้อมูลมาเนาะ
อ๋อ
กล้องบางตัวสามารถดูแบบว่าเหมือนดูแบบดวงจันทร์ดูพระอาทิตย์อะไรเงี้ยได้ด้วยเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็คือมาได้
อ๋อ
อ๋อนี่ไง โอ้ องค์ใหญ่มาก พระพุทธรูปปางประทานพรอะที่เห็นข้างจากข้างล่างอะตอนที่เราขับรถจะขึ้นมาเนาะ ดูเหมือนแบบองค์ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่เนาะ แต่พอขึ้นมาดูใกล้ๆ องค์ใหญ่จริง ไปกราบขอพรกันค่ะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นที่ให้มาสักการะบูชาพระพุทธมงคลมหาราชเนาะ อันนี้คือชื่อของท่านเนาะ ก็จะเป็นปางประทานพร ก็คือสามารถมาขอพรได้ เขามีเป็นเครื่องไหว้เครื่องสักการะ มีปล่อยนก มีอะไรครบ ทุกคนขึ้นมาไหว้ขอพรได้นะจ๊ะ แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิว ซึ่งเห็นเมืองหาดใหญ่ทั้งเมือง ทุกคน อลังการมาก รู้แล้วว่าทำไมถึงต้องขึ้นมาตรงนี้ เพราะว่ามันเห็นวิวหาดใหญ่ทั้งหาดใหญ่เลย จริงๆแล้วนะคะ จุดประสงค์ที่เราขึ้นมาที่คอเขาคอหงส์เนาะ เพราะเราอยากจะมาขึ้นนี้ทุกคน cable car เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ เป็นกระเช้าลอยฟ้าแห่งแรกของประเทศไทยนะจ๊ะ แต่ว่าเขาบอกว่างดใช้บริการชั่วคราว ก็อดไปเนาะ แต่จริงๆอ่ะน่าสนใจมากนะ
ใช่เพราะมันไม่มีอ่ะ
ถ้าได้ขึ้น ใช่ ถ้าได้ขึ้นนี่คือแบบโอ้โห เห็นวิวแบบสุดๆไปเลยอะ
แล้วมันไม่มีที่ไหนมีด้วยคือต้อง
เสียดาย ใช่ใช่ เสียดายเนาะ ไปเราเข้าไปดูข้างในกัน จริงๆเขามีคาเฟ่นะ เขายังมีคาเฟ่อยู่นะคะ
อ๋อ
ตรงที่เขาจำหน่ายตั๋ว cable car เนาะ นี่ไงเขาบอก
เพื่อใคร
ขออภัยกระเช้าลอยฟ้างดบริการชั่วคราว เสียดายเด้อ สำหรับใครที่ขึ้นมาเนาะ ก็หิวน้ำหิวท่าเอยใดเบเกอรี่ขนมหวาน เขายังมีคาเฟ่อยู่นะคะ มีห้องน้ำห้องน้ำสะอาดนะ
มีห้องน้ำบริการด้วย
โหเข้ามาในนี้คือเย็นสบายดี เนี่ยแล้วขึ้นกระเช้าอ่ะไม่แพงเลย ถ้าเป็นคนไทยอ่ะผู้ใหญ่100เด็กนักเรียน50 บาท แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติอ่ะ200ก็ถือว่าไม่แพงนะ ให้นั่งกระเช้าลอยฟ้าด้วย นี่ไงมันจะไปทางนี้ ทุกคนเมื่อกี้ถามพี่เจ้าหน้าที่เนาะมีพี่เจ้าหน้าที่ออกมา เขาบอกว่า กระเช้า cable car หยุดซ่อมถึงเดือนหน้าปะเดือนหน้า
ประมาณเดือนหน้าจะซ่อม
ประมาณเดือนหน้าซ่อมนะคะ แล้วก็ถ้าซ่อมเสร็จอ่ะก็เปิดใช้บริการได้เหมือนเดิม ตอนนี้เราอยู่เดือนอะไรเดือนมีนาคมปลายเดือนมีนาคมเนาะถ้ายังไงถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วอยากมี
มีนาคม
plan จะมาเที่ยวนะคะ ยังไงก็ลองโทรมาสอบถามหรือลองแบบสอบถามเขาก่อนมาก็ได้ ตอนนั้นอ่ะเขาอาจจะเปิดใช้บริการแล้วเนาะลองมานั่งกันได้ cable car
เนาะน่านั่งเนาะ
100 เดียวคุ้ม คุ้ม เด็ก50 บาทเองทุกคน ไป
ต่อครับ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกรุบกริบไหม
ได้
ของหวานมาหาดใหญ่มันก็จะต้องไปกินอะไรที่ขึ้นชื่อ ของหาดใหญ่ซะหน่อยเป็นขนมหวานเป็นอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวเราลองไปดูก่อนเพราะแฟนก็ไม่รู้ว่าร้านเขายังเปิดอยู่ไหมนะคะ ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นเลยจ้ะ go มาแล้วร้านที่แฟรงค์บอกว่าเราจะแวะมานะคะ ก็คือชื่อร้านไอติมไทยไทยนะทุกคนร้านเนี้ยเป็นร้านเก่าแก่ของเมืองหาดใหญ่ ก็คือเป็นร้านไอติมที่ใส่เครื่องแหละ จะมีไอติม2รสชาติ1ช็อกโกแลตแล้วก็2รสกะทินะจ๊ะ แล้วเขาให้เลือกใส่เครื่องได้5อย่างเนี่ยแล้วเครื่องน่ะมีเยอะมากเลยอันนี้คือตื่นเต้นเพราะทุกทีคือเครื่องใส่ได้3อย่างจ้าอย่างเงี้ยเข้าใจไหมที่เราเคยเจออะแต่อันนี้คือ5อย่างแล้วเครื่องเขาเด้อความเก๋ มีฝอยทองดา มีทองหยอดดา สาวโคราชอย่างฉันมาถึงหาดใหญ่ก็ต้องมากินกันหน่อยสิแฟงสั่งไปเป็นไอติมรสช็อกโกแลตนะคะ นี่ใส่ฝอยทองด้วย ไอติมเขาจะไม่หวานมาก ฝอยทองก็ไม่หวานมาก อร่อย อร่อยเลย ร้านนะคะจะติดริมถนนเลยแต่ว่าก็เป็นเหมือนแบบบรรยากาศภายในร้านก็คือจะแบบเป็นบ้านๆอะเนาะเป็นสไตล์แบบเก่าแหละแต่ว่าสะอาดสะอ้าน สะอาดเลยโต๊ะเต๊ะนะคะ ทุกคนสามารถสั่งก่อนทางหน้าร้านเนาะเอาอะไรนู่นนี่นั่น ก็เข้ามานั่งรอในร้านแล้วเดี๋ยวเขาเอาไอติมมาเสิร์ฟให้เรานะจ๊ะ ดีถ้าใครมาหาดใหญ่ต้องมาร้านนี้ค่ะไอติมไทยๆอร่อย สดชื่น ตอนนี้นะคะแฟรงค์อยู่ที่แถวตลาดกิมหยงเนาะทุกคนรู้ทุกคนทราบถ้ามาตลาดกิมหยงคือเราจะมาหาซื้อของฝากกันเนาะเดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในกันดีกว่าไปทัวร์ตลาดกิมหยงจ้า ไปดูตลาดกิมหยง เข้าไปเลยไหม
ยี่จำเงา
ส่วนใหญ่ที่ตลาดนะคะก็จะเป็นของแห้งเนาะ เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยพวกเครื่องเทศเครื่องอะไร
เข้ามาดูก่อนได้นะคะ
อันนี้ก็คือใครที่จะซื้อของฝากพวกถั่วพวกอะไรอย่างเงี้ยตลาดกิมหยงขึ้นชื่อนะเพราะมันมีขายเยอะ
เยอะมาก
แต่ อันเนี้ยต้องบอกทริค เพราะว่าพี่ที่รู้จักนั่นอะแกบอกว่าต้องเลือกร้านนิดนึงบางทีมันถั่วมันอาจจะมีกลิ่น
ใช่
หรือนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องเช็คดีๆดูดีๆ ทุกคนเนี่ยเดินเลือกได้เลยนะ
โอ้โหเยอะมาก
อันนี้น่าจะเป็นเสื้อผ้าแล้วค่ะ
เอาลองเดิน
ดูไหมไป
แม่ดูได้จ้ะพี่หาเลยค่ะ
ไปเดินไปทางนู้น โอ้มีแมคคาเดเมียถั่วอัลมอนด์ก็มีจ้ะ ทุกคนช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วนะคะก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นมีของขายเยอะมากของแห้งเนาะพวกถั่วช็อกโกแลตขนมจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีหมดเลยนะคะเสื้อผ้าผ้าถุงก็คือของเยอะอะมาเดินเล่นกันได้เดินช็อปกันได้เนาะเราได้ของละตามที่ ใจต้องการใจปรารถนานะคะเดี๋ยวเราจะไปจุดแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งที่เที่ยวอีกที่หนึ่งเนาะก็ไม่ใช่ที่เที่ยวหรอกเป็นที่ที่คนชอบไปถ่ายรูป อย่างเงี้ยกันเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญนะคะของหาดใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันคือที่ไหนนะจ๊ะ go ไป แล้วตอนนี้นะคะ แฟรงก์ก็มาอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่ง โอเค ถ้าทุกคนได้ยินเนาะ ตอนนี้นะคะ แฟรงค์อยู่ที่มัสยิดกลางสงขลาเนาะ ก็เลยต้องไปเปลี่ยนชุดให้มันแบบให้เกียรติสถานที่นิดนึงเนาะ ก็คือเขาก็จะบอกว่าห้ามเปิดเนื้อหนัง ก็คือเรียบร้อยอะทุกคน
เพื่อความเหมาะสม
แขนยาวใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าจะใส่เป็นกระโปรงอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ใช่กระโปรงรัด แล้วก็ต้องยาวลงไป
แนะนำให้แบบสุภาพที่สุด
ใช่ ก็เป็นชุดเดรสแขนยาวอะไรก็ได้เนาะทุกคนที่ทุกคนมีก็มาแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวนี้ เขาเรียกว่าที่แฟรงค์บอกไปเมื่อกี้คือมัสยิดกลางสงขลาหรือว่าที่คนไทยขนานนามว่าทัชมาฮาลเมืองไทยนะคะ เพราะว่าสถาปัตยกรรมของเขาก็คือคล้ายๆกับทัชมาฮาลที่อินเดียเลยนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมายืนถ่ายรูปตรงข้างหน้า เป็นเหมือนบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำยาวๆตรงเข้าไป ทางมัสยิดเนาะ ความยาวก็ประมาณ 200 เมตร แล้วก็เป็นจุดที่ทุกคนเขาจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ก็ ในส่วนของมัสยิดกลางสงขลาที่เรามาเนี่ยนะคะ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมาก เราออกมาจากแถวแถวใจกลางเมืองเหมือนกันเนาะ แถวแถวเทศบาลนครหาดใหญ่อะทุกคน
ได้
ประมาณ 15 นาทีอะไม่เกิน 20 นาที ถ้ารถไม่ติดนะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ แล้วก็ที่คนที่เขามาถ่ายรูปกันเนาะ เขาจะฮิตมาถ่ายช่วงเย็น ก็คือพระอาทิตย์ตกอะ มันจะไปตกข้างหลังมัสยิดพอดี แล้วแสงอ่ะจะทอดมาสวยมาก แต่ว่าวันนี้ที่เรามาทั้งฝุ่นทั้งหมอกเนาะ เอ้ยไม่ใช่ ทั้งฝุ่นทั้งเมฆอะไรเงี้ย บังแสงหมดเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังคงความสวยของมัสยิดหรือว่าทัชมาฮาลเมืองไทยอยู่นะจ๊ะ ไปดูกันเลยจ้ะ และทริปหาดใหญ่ของเรานะคะ ก็แฟรงค์ขอจบไว้ที่สถานที่นี้นะคะ มัสยิดกลางสงขลาเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ถ้ายังไงใครสนใจเนาะก็ตามมาเที่ยวกับเราได้นะคะ แฟรงค์แนะนำว่าถ้าเป็นที่นี่ให้มาก่อนพระอาทิตย์ตกก็คือมารอเลย ถ่ายจนเนี่ยพระอาทิตย์ตกก็จะได้เป็นแสงไฟอีกมุมนึงเหมือนกันเนาะคะ แต่ทีเนี้ยไม่มั่นใจว่าเขาเข้าไปถ่ายข้างบนได้หรือเปล่า ยังไงก็เดี๋ยวลองแบบลองศึกษาหาข้อมูลกันอีกทีเนาะทุกคน เพราะเท่าที่แฟรงค์ทราบคือผู้หญิงอะเหมือนเขาไม่ให้เข้าไปในมัสยิดเนาะ หรือว่าถ้าใครมีข้อมูลนะคะ รบกวนช่วยเม้นบอกด้วยเนาะ จะได้เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆที่จะตามแฟรงค์มานะคะ ถ้ายังไง
เผื่อใครอยากมาเที่ยวอะไรเนาะ
ใช่ก็ตามมาได้นะคะ ยังไงก่อนไปแฟรงค์ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Frankky Diary ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ